วันนี้เป็นการประชุมเพื่อ จัดทำร่าง นโยบายของรัฐบาล ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่อง ที่ได้พูดเอาไว้นะครับว่าเรื่องการ แก้ไข สถานการณ์ ไทยกัมพูชา การทำประชามตินะครับเพื่อนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญ เรื่องของปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชน เราจะไม่ยอมให้ไทยเสียเปรียบ ในความเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย เราจะไม่ยอมเรื่องเสียดินแดนไม่ต้องมาพูดกับผมอยู่แล้ว คนละครึ่งเราคุยไปคุยมาตอนแรกก็บอกเอาคนละครึ่งก็ดีแล้วถ้าเราจะ ขยับสิ่งเหล่านี้ให้มันเกิดประโยชน์ เพิ่มมากขึ้นมันก็เพิ่มมาเป็น60-40แต่60-40เนี่ยต้อง เพิ่มเฉพาะในส่วนของผู้ที่อยู่ในระบบภาษีมันก็จะมีเรื่องที่มันเพิ่มมาเรื่อยๆแต่ว่า โดยรวมแล้วพี่น้องประชาชนก็ได้ประโยชน์ประเทศชาติรัฐก็ได้ประโยชน์เพราะฉะนั้นเราก็ต้องการให้ทุกอย่างดำเนินไปด้วยความรวดเร็ว เราก็ทำ นโยบายเตรียมพร้อมไว้ทันที และไอ้วันยุบสภามันก็จะได้มาถึงเร็ว
นี่คือวันเกิดที่ไม่มีวันหยุด ในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 59 ปี ว่าที่นายกอนุทินชาญวีรกูล ไม่ได้จัดงานฉลอง แต่เรียกประชุมว่าที่ครม.ใหม่ทันที พร้อมประกาศ 3 ภารกิจเร่งด่วน และส่งสารที่แข็งกร้าวที่สุดไปยังประเทศเพื่อนบ้าน โดย 3 ภารกิจเร่งด่วนที่ประกาศออกมาคือ 1. การแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง 2. การทำประชามติแก้รัฐธรรมนูญ และ 3. การจัดการปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา และในประเด็นเรื่องชายแดน คุณอนุทินได้ประกาศกล้าวว่า จะไม่ยอมเสียเปรียบ จะไม่ยอมเสียดินแดน และจะไม่ปล่อยให้คนไทยตกอยู่ในอันตราย พร้อมตอกย้ำว่า ผมเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ไม่ใช่ของประเทศอื่น ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดถึงจุดยืนของรัฐบาล และเพื่อตอกย้ำความจริงจังในเรื่องนี้ ล่าสุดก็ได้ปรากฏชื่อพลโทดุลบุญธรรมเจริญ อดีตแม่ทัพภาคที่ 2 เข้ามาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม เพื่อมาดูแลปัญหาชายแดนโดยเฉพาะ ส่วนด้านเศรษฐกิจก็ได้ยืนยันแนวทางการต่อยอดโครงการคนละครึ่ง และที่สำคัญที่สุดได้ย้ำถึงคำสัญญาที่จะยุบสภาภายใน 4 เดือน นับตั้งแต่วันแถลงนโยบาย ดังนั้น ภาพในวันนี้คือการเริ่มต้นทำงานอย่างเต็มรูปแบบของรัฐบาลใหม่ ที่ประกาศเป้าหมายออกมาอย่างชัดเจน ทั้งการแก้ปัญหาปากท้อง ปฏิรูปการเมือง และปกป้องอธิปไตย ภายใต้กรอบเวลาที่จำกัด ซึ่งก็ต้องจับตาดูต่อไปว่า พวกเขาจะทำตามที่พูดได้หรือไม่ คุณคาดหวังอะไรจากรัฐบาลชุดใหม่นี้ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ และอย่าลืมกดติดตามช่องตามกระแส Podcast ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ